มาที่ช่วงเช้าที่อาคารมาเรียนกันบ้างนะคะมีการฟิตติ้งละครทรายสีเพลิงค่ะเรียกว่านักแสดงเนี่ยนะคะมาลองเสื้อผ้าถ่ายรูปกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยทีเดียวค่ะในช่วงเช้าก็มีสาวชมพู่อารยานะคะซึ่งก็มาประกบคู่กับหนุ่ม Poh Natthawut ค่ะชาคริตแย้มนามแล้วก็มีพระนางรุ่นเล็กนะคะอย่างหนุ่มเล็กธีรเดชน้องมิวนิษฐาบรรยากาศ fitting จัดเต็มค่ะมากันครบนะคะทั้งนักแสดงทีมงานผู้จัดก็คือคุณจ๋ายศินีคุณแม่ผู้จัดอาจิมมาริยฉัตรก็มานะคะผู้กำกับยอดฝีมือป้าแจ๋วก็มาอาจารย์แดงศรยาผู้เขียนบทโทรทัศน์ชั้นครูก็มานะคะ
ครับ
<laughs> เรียกว่ามาก็ให้กำลังใจกัน
เรียกว่ามาหมดเลยได้ไหมครับแบบนี้
เยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
โดยละครทรายสีเพลิงก็เป็นละครดราม่าเข้มข้นชื่อเฉือนอารมณ์ที่โด่งดังเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะซึ่ง สิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยแสดงโดยหมิวลิตานะคะครั้งนี้ก็เป็นสาวชมพู่ค่ะ
โอ้ไม่ต้องคิดเลยมาเรื่องเนี้ยค่ะก็ก็แซบอะค่ะด้วยชมเองก็ห่างดราม่าไปไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยช่วงที่ผ่านมาก็เล่นแต่ comedy คัน อยากเล่น
ทางค่ายติดต่อมาก็อู้ดีใจจังเลยบอกว่าอยากเราชอบชอบมาก
ภรรยาบอกให้เล่นครับ ครับเพราะว่าเป็นละครโปรดของภรรยาเลยตอนที่เวอร์ชันที่แล้วอะไรเงี้ย ครับก็เลยทุกวันนี้ก็ยังจำ dialogue ได้อยู่เลยนะที่ที่เกิดขึ้นในละครผมบอกโหขนาดนั้นเลยเหรออะไรเขาบอกเออเขาอยากเห็นเราเล่นอะไรแล้วก็เออโอเคก็
จริงเหรอ
happy
อ๋อ นะคะคุณวุ้นเส้นอยากให้คุณชาคริตเล่นก็เล่นนะคะ
อ๋อสาเหตุ สาเหตุเป็นอย่างนี้นี่เอง
นอกจากพระนางแล้วตอนนี้ขณะนี้เลยนะคะก็กำลังมีการ fitting นักแสดงหลักอีกสองท่านคือพี่ตั๊กมยุราแล้วก็พี่ต่ายเพ็ญพักนะคะ
ครับ
อันนี้พี่ป๋อก็ได้อวดรูปลูกชายในท้องของภรรยาเอ๋พรทิพย์นะคะซึ่งเมื่อวานนี้ได้ไปอัลตราซาวด์สี่มิติพี่ป๋อบอกว่าหน้าตาก็ดูจะคล้ายทั้งพ่อและแม่แต่ที่เห็นชัดเจนเนี่ยเป็นลูกชายแน่นอนนะคะแล้วก็จะตั้งชื่อว่า มโหฬารเล่นๆนะ
เอ่อ จมูกมั่งจมูกใหญ่มั่ง
โอ้โหลานอ่ะเออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคือมันถ่ายได้ชัดมากแล้วก็ต้องบอกเลยว่า เราบอกว่าสิ่งเนี้ย เอ๋ ต้องพ่อเท่านั้นนะที่เป็นคนนำสิ่งนี้มาให้ลูกเอ๋ไม่มีส่วนนะ
ค่ะส่วนสุขภาพก็แข็งแรงดีทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะคุณเอ๋ก็มีน้ำหนักเกินนิดหน่อยค่ะแล้วก็จะมี กำหนดคลอดเนี่ยนะคะในเดือนมีนาคมค่ะก็ยินดีด้วยนะคะพี่ป๋อหน้าตามีความสุขมากเลยอ่ะ
ครับ คงไม่ได้หมายถึงจมูกแล้วแหละนะครับพี่ปูก็พี่ป๋อก็ พูดเรียบร้อย